ทุกคนหยุด
นี่คือพี่ๆปีสี่ของพวกคุณ ทั้งหมดทำความเคารพ
ทุกคนนั่งลงครับ ก่อนอื่นพี่ขอชื่นชมน้องๆปีหนึ่งทุกคนนะครับ ที่ทำได้ดีมากในงานเฟชชี่เดย์ที่ผ่านมาทุกคนเก่งมากครับ แต่พวกคุณปีสาม ผมไม่แน่ใจนะ ว่าพวกคุณทำได้ดีเท่าน้องปีหนึ่งหรือเปล่า มีคนมาแจ้งผมว่า พี่ปีสาม ลงโทษน้องปีหนึ่งอย่างไม่เหมาะสม ทั้งให้วิ่งจัดแถว สกอตจัมป์วิดพื้น และวิ่งรอบสนามห้าสิบสี่รอบ ใครเป็นเฮดวัก
ผมครับ
คุณบอกเหตุผลมาว่าทำไมคุณต้องลงโทษน้องปีหนึ่ง
ผมลงโทษน้องปีหนึ่งเพื่อให้น้องมีระเบียบวินัยและมีความรับผิดชอบครับ
ในฐานะที่คุณเป็นคนคุมกฎ คุณต้องทำทุกอย่างที่คุณออกคำสั่งได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
งั้นพวกคุณ ทำเป็นตัวอย่างให้ผมและน้องๆดูที ปฏิบัติ
พี่ว่าทั้งหมด ลุกนั่งหนึ่งร้อยครั้ง วิดพื้นหนึ่งร้อยครั้ง และสควอตจัมป์อีกหนึ่งร้อยครั้ง และส่วนผมที่เป็นเฮดวาก จะขอวิ่งรอบสนามอีกห้าสิบสี่รอบครับทั้งหมดปฏิบัติ วิดพื้น